ปากแลคือเอาบ่
ฮะ
เลคือเอาบ่
เอาบอก
บ่อี
โอ้
บ่
โอ้ทำไมบอกอยู่ตรงนี้อ่ะเฮ้ย ใครมาผ่าบ่อไว้ตรงนี้เนี่ย
นั่นน่ะสิค่ะคือเอาบ่ได้บ่แล้วเนี่ยนี่
เฮ้ย สบายเลยเนาะ สบายเลยเฮ้ยอู้ ตรงนู้นอีก โอ้ โอ้ โอ้บ่อมาจากไหน
บ่ดอดุ
บ่อมาจากบ่อมาดู
พะโดพะโดครับพอแล้วดิ
โอ้ ครับพ่อครับพ่อ โอ้ บ่อดอดู โอ้ รถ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 ตะบิ โอ้ จะน่ะนะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อืม
ทำไมคุณหนูต้องแค่สีขาว
นะครับนะครับ นี่หมอบ่
บ่
บ่ชิชิ
อ๋อ
บีเขาชูกยะ
หืม
เขาชู
อะไรอ่ะ
กินอะไรครับบ่เลยครับ
วู้ วู้
ตาบุญละ
ตาบิสะ
โอ้
วู้
บ่บ่บ่
วู้ บ่อยแล้วเหรอ
อุ้ยบ่บ่บ่
โอ้ย โอ้ยใครเอา
บ่เล็กๆกับป่า
มาเอาบ่อไว้ตรงนี้เนาะ
เออบ่เล็กๆกับป่าเดินนี่โดนดุ
โอ้ โอ้
หาหน่อไม้ข้างทางนี่สุดยอดเลยเนาะ
โอ้หาเราไม้ข้างทาง จะน่าเนาะ
เก็บอย่างเดียว
โอ้เก็บอย่างเดียวไม่ต้องซื้ออีกเนาะ โอ
ไปเลย้
ย
ไปเลย พอโดพอโดชิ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 
โอ้ ใครเอามาวางไว้ข้างทางเนี่ย
เก็บพอเก็บคลอวิว้า
เย็นนี้ได้แกงอร่อยแน่เลย
ใช่ไม่เลยไม่เลยไม่เลย
แก
อีเครือ ไม่ไหวละอยากกินแล้วแหละ
แก ตับเลยตับเลย
ครับอ่ะ
ฮะ
แต่คือบอกละ
อะไรอ่ะ
นี่ปืนเลยตะเบลดบ่าอ๋ออากะคนเนี่ยบ้านคืออาเลิกเลยก็ผ่านเนาะ
เออ เออ
โอ้
โอ้
ที่ละบ้านอะไร
บ่เห็นได้เหรอ
บ้านเลยเลย
โอ้ย
ชูนี่จะละเตี้ย
ใครมาเอาบ่อวางไว้ข้างถนนเนี่ย
หากว่าบ้านเล็กเลยก็ผ่านเนาะมาโลกเลยบ่เนาะ
เสร็จ ใครมาเอาบ่อไว้ข้างถนนเนี่ย
อีพอดพอดพอดนี่ อีบ่เชอนะคะบ่เชอ
รอเฉย
บ่เชอโอเยบ่พอดโอเย
ใครมาเก็บไว้ข้างถนน
อีเครื่องยังก็เลย
ใครมาเก็บไว้ข้างถนนเนี่ยเสร็จเราที่ไหน เยอะเลยเนี่ยเออ
หาหน่อไม้แบบไม่ต้องใช้มีดนะคะทุกคนหาหน่อไม้ข้างทาง
เออสบายสบายเลยไปหาตะกร้ามาแค่นั้นเอง เออคนหา
อีเครื่อง
แก
กิโลเยอะชิคุชิ อีไม่หรอบ้า
นู่นคนหาอยู่นู่นวิ่ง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 
โอ้ จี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  เลยอีเนาะไปหาคือบ่นอกก็จ้าเนาะแต่ไงดีนอกก็จ้าเนาะมึงก็ไปเลยเธอกันนี่เด้อคือปลอมๆเนาะอีนี่ คือเนาะก็กลนี่เจเบรีบอลบ้าคือเนาะจะวิยเลยเด้อ
เดี๋ยวที่นอนเดี๋ยว บรรยากาศดีดี